เจ
อ้าวไม่ใช่ดิผิด save อันนี้ save ก่อนหน้านี้ ต้องการเก้าร้อย เดี๋ยวพาไปตุยกัน Let's go
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed
เฮ้ย
หลบเลยแล้วไปดีไหมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
มันเข้าไปแล้วไปมันมาแล้ว
มาเนี่ย
ต้ม
ดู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 
ลุมดิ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 โอ้ชิ
เฮ้ย
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
ไม่รอแล้ว เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย ขโมย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบแบบนี้ เออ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 
ป้อมปืนป้อมปืน
มันปืนเหรอ
แต่กูปกตินะ
ไอเดียวเองหลอนแล้วไปแล้วดี
กูปกตินะ กูปกตินะ
เฮ้ย
กูปกตินะ